นักเรียนปิดเทอมคุณครูเปิดใจ Teachdent Share จะพาไปสร้างบอร์ดเกมสนุกๆนะครับที่สามารถกำหนดเนื้อหาในเกมเองได้ มีกลไกของเกมที่น่าสนใจนะครับและเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า เมื่อนำไปใช้จะสร้างความรู้ความสุขความสนุกสนานให้กับชั้นเรียนได้ อย่างแน่นอนแต่อย่าเพิ่งเชื่อครับจนกว่าจะได้พิสูจน์ด้วยการนำไปใช้จริงครับ จากไปเพราะความตั้งใจแต่กลับมาครั้งนี้เพราะความคิดถึงนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับหลังจากที่ซีรีส์อันแสนยาวนานมีความหมายมีความหลากหลายอย่าง Wiz ขีดออนไลน์ได้จบลงไปแล้วนะครับเราก็มีโอกาสกลับมาที่เว็บไซต์ที่คุ้นเคยเคยคุ้นเพราะคลิปนี้ไม่ใช่ตอนแรกไม่ใช่ตอนที่2ไม่ใช่ตอนที่20ไม่ใช่ตอนที่30แต่มันคือตอนที่ 40 ครับสำหรับอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่ยอดเยี่ยมมากๆที่ครูท่านใดยังไม่สมัครหยุดคลิปนี้ไว้ชั่วคราวนะครับแล้วก็ไปสมัครกันเลยนั่นก็คือเว็บไซต์ Genial.ly นะครับในวันนี้ครับจะพาคุณครูทุกท่านกลับมาสร้างบอร์ดเกม ที่น่าสนใจมีกลไกของเกมที่หลากหลายแน่นอนครับและใส่เนื้อหาเองได้กำหนดเนื้อหาเองได้ส่วนจะสนุกสนานแค่ไหนนำไปใช้แล้วช่วยเติมเต็มอะไรให้กับห้องเรียนบ้างคุณครูต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้แบบละเอียดมากๆทีละขั้นทีละตอนและมีทรัพยากรแจกและแบ่งปันด้วยนะครับก่อนจะไปดูฝากกดติดตามก่อนครับฝากกด Subscribe ด้วยและฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ 40 แล้วใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็มาที่เว็บไซต์ Genial.ly นะครับหรือจะย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอของ Teachdent Share ก่อนก็ได้หลังจากนั้นก็สมัครนะครับเมื่อสมัครเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ Create นะครับแล้วก็กดไปที่ Gamification นะครับ แล้วก็จะเลือกตัวกรองนะครับเป็นแบบ All และ Free นะครับติ๊กในส่วนของ Premium ออกนะครับ คลิกไปในส่วนของเกมนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาสักนิดหนึ่งนะครับจริงๆแล้วบอร์ดเกมเนี่ยมีหลายอันนะครับอันที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วก็คือในส่วนของ Snake and Ladder หรือว่าเกมบันไดงูนะครับแต่ยังมีนะครับในส่วนของบอร์ดเกมตรงนี้นะครับบอร์ดเกมตรงนี้อีกแต่ว่าสิ่งที่เราจะเรียนรู้และพูดถึงกันในวันนี้นะครับก็คือ Animal Race Animal Race นะครับหรือผมจะตั้งชื่อภาษาไทย ในแบบฉบับของตัวเองนะครับคุณครูจะไปเปลี่ยนชื่อก็ได้ผมตั้งชื่อว่านะครับ สัตว์สายซิ่งนะครับสัตว์สายซิ่งตะลุยป่านะครับอะไรก็ได้แล้วแต่เราจะตั้งนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะตั้งแบบไหนกิ๊บเก๋แบบไหนผมมั่นใจว่าคุณครูสามารถตั้งได้อยู่แล้วนะครับก็กดคลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง ก็จะมีตัวอย่างของเกมนะครับที่เราสามารถกดทอยลูกเต๋านะครับ กดลากไปลากมาได้ แล้วก็มีปรากฏขึ้นมาตรงนี้ ก่อนที่เราจะกระโดดไปสร้างเนี่ยเราจำเป็นต้องเรียนรู้สิ่งสำคัญก่อนนะครับ ก็คือว่าแต่ละอันเนี่ยมีความหมายยังไง มีกฎมีกติกาของเกมแบบไหน ซึ่งจะขอพูดทั้งหมดในคลิปนี้เลยนะครับ ทุกท่านครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าในคลิปนี้จะมีในส่วนสิ่งที่แบ่งปันด้วยก็คือกฎกติกาต่างๆนะครับ ข้อคำถามต่างๆ การใส่เงื่อนไขพิเศษ ซึ่งจะอยู่ล่างคลิปนี้ในส่วนของ description นะครับ จะเขียนว่าทรัพยากรมีอยู่ 2 ไฟล์ ทุกท่านโหลดมาก่อนนะครับ หลังโหลดมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันทีละอันครับว่าแต่ละอันนั้นมีความหมาย มีวิธีการใช้งานยังไงบ้างไปดูครับ ว่าในเรื่องของตัวเกมนะครับก็จะเห็นว่ามีช่องตารางตรงนี้นะครับที่เป็นแผ่นบล็อกนะครับ ซึ่งถ้าเกิดผมไม่ตาลายเนี่ยผมลองนับดูแล้วนะครับ มีทั้งหมด 61 ช่องด้วยกัน มีทั้งหมด 61 ช่องด้วยกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าแต่ละช่องแต่ละอันเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างนะครับ เมื่อทุกท่านดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามีไฟล์ Excel อยู่อันนึงนะครับ ซึ่งไฟล์ Excel ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่าช่องรวมทั้งหมดเลยเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 61 ช่องด้วยกัน ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ ขออนุญาตซูมเข้ามานิดนึงนะครับ ก็จะมีนะครับที่ผมแบ่งเป็นสีไว้ให้แล้วเพื่อง่ายต่อคุณครูทุกท่านนะครับ ก็คือว่าเริ่มต้นและเส้นชัยเนี่ยจะเป็นสีชมพู ซึ่งจะมีนะครับตอนเริ่มต้น 1 ช่อง ตอนเส้นชัย 1 ช่อง ช่องสีเหลืองนะครับจะเป็นช่องคำถามมีอยู่ทั้งหมด 45 ช่อง แต่ถ้าเกิดกลัวว่า 1 ชั่วโมงจะเล่นไม่ทัน สามารถลดจำนวนคำถามแล้วไม่ต้องใส่ทุกช่องก็ได้ ไม่ต้องใส่ทุกช่องก็ได้นะครับ ต่อไปครับสีฟ้าก็คือเดินตามการคูณ ซึ่งประกอบไปด้วย 4 ช่องด้วยกันนะครับ เนี่ยนะครับจะเห็นว่ามีคูณ 2 คือพูดง่ายๆว่านะครับทอยลูกเต๋าแล้วเดินมาตกช่องนี้นะครับ ก็เดินต่อไปอีกในลักษณะแบบนี้โดยคูณ 2 คูณ 3 นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนตัวเลขได้ด้วย เดี๋ยวผมจะพูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปครับมีเซอร์ไพรส์นะครับอยู่ทั้งหมด 9 ช่องด้วยกัน ที่เป็นรูปดาวตรงนี้นะครับ นี่นะครับจะเห็นว่าเมื่อเรานำเมาส์ไปวางจะขึ้นคำว่าเซอร์ไพรส์แล้วก็เมื่อนำมาไปคลิกเนี่ยเราจะต้องใส่ข้อความเองนะครับ เดี๋ยวจะพูดอีกครั้งหนึ่ง อันตรายนะครับมีอยู่ 1 อันตรงนี้เลยนะครับ ที่เป็นก้อนหินแตกๆตรงนี้ นะครับ มีอยู่ 1 อัน ทั้งหมดแล้วนะครับก็จะรวมกันแล้วเป็น 61 ช่องด้วยกันนะครับ แต่อย่างที่บอกไปแล้วว่าทุกท่านสามารถเพิ่ม สามารถลด สามารถปรับขยับเขยื้อนทั้งหมดได้เลยนะครับ มาดูกันครับ มาเป็นตัวอย่างนะครับ ทีนี้นะครับก่อนจะทำเกมนี้ผมแนะนำว่าให้คุณครูทุกท่านเนี่ยเตรียมคำถามคำตอบไว้ตามจำนวนหรือตามความเหมาะสมก่อน อย่างที่บอกไปแล้วถ้าเกิดเราทำแบบเต็มแบบ full screen เลยนะครับ แบบเต็มเลยก็คือจะต้องมีคำถามทั้งหมด 45 ข้อ รวมถึงคำตอบด้วย แต่ถ้าเกิดอันไหนที่เป็นรูปภาพนะครับ เกมนี้ก็แนะนำให้เตรียมลิงก์เอาไว้ก่อน ซึ่งจะหารูปภาพจากเน็ตก็ได้ หรือใครมีภาพจากคอมพิวเตอร์ของตัวเองก็จะต้องอัปโหลดขึ้นไปเว็บฝากไฟล์นะครับ เพราะว่าเว็บนี้จะมี limit ของการอัปโหลดภาพขึ้นไปด้วย ซึ่งหากสามารถหาดูได้ย้อนหลังนะครับในคลิปของ Teachdent Share ในส่วนของ Genially นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ข้อที่ 1 ผมถามว่า TDS ย่อมาจากอะไร แล้วก็มีคำตอบคู่กันในลักษณะแบบนี้ เมื่อทุกท่านดาวน์โหลดไฟล์นี้แล้วก็ไปปรับได้เลยนะครับ ช่องที่ 2 เป็น x 2ครับ ช่องที่ 5 นะครับ ผมใส่เงื่อนไขพิเศษนะครับช่องที่ 5 ก็คือช่องเซอร์ไพรส์ตรงนี้ ใส่เงื่อนไขพิเศษว่าเมื่อเดินมาตกช่องหมายเลข 5 ก็จะได้เดินต่อไปยังช่องหมายเลข 10 นะครับ หรืออย่างนะครับหมายเลข 8 อันนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ ได้คะแนนในคลาสโดโจ 2 คะแนนนะครับ ตรงนี้อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับว่า เดินไปยังช่องไหน เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คอันที่ 11 นิดนึงนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11อ๋อโอเคนะครับ อันนี้เป็นคำถามก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า นำกลไกเดิมมาปรับนะครับอันนี้ผมจะลองเปลี่ยนเป็นลบ 20 นะครับ ก็เป็น 80โอเคนะครับ หรือยกตัวอย่างเช่นได้ลูกอมได้ขนมจากคุณครูนะครับในลักษณะแบบนี้ ซึ่งคุณครูก็ลองไปเทียบดูกันแล้วกันนะครับว่าสิทธิพิเศษที่ผมใส่ลงไปในช่องสีเขียวเนี่ยนะครับหรือว่าเซอร์ไพรส์เนี่ยมันตรงหรือเปล่า ถ้าไม่ตรงก็เปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็มีอันนึงครับในช่องที่ 57 นี่นะครับ ผมใส่เงื่อนไขแบบโหดหินเลยว่า ถ้าใครเดินมาตกนะครับตรงก้อนหินแตกตรงนี้แบบ danger เนี่ยอันตรายเนี่ยนะครับ จะต้องย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นใหม่ อาจจะโหดนิดนึงนะครับ แต่ว่านี่เป็นสีสันของเกมกันแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสรุปในตอนแรกก็คือเมื่อคุณครูโหลดไฟล์นี้แล้วนะครับ ก็ทำการเปลี่ยน ในส่วนข้อคำถามเป็นของตนเอง ใส่คำถามคำตอบกำหนดช่องการคูณใหม่เซอร์ไพรส์ใหม่ หรือจะไม่จำเป็นจะต้องใส่คำถามทั้งหมด 45 ช่องก็ได้ ออกแบบตามความเหมาะสม ออกแบบตามระยะเวลาที่สอนได้เลยนะครับ นี่คือตัวอย่างคำถามคำตอบเงื่อนไขแล้วก็ลิงก์ภาพอยู่ที่ไฟล์ Excel นะครับ ต่อไปไปดูอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญในคลิปนี้ ลองไปดูครับ เรามาดูส่วนสำคัญของคลิปนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือ 8 สิ่งที่คุณครูควรรู้เกี่ยวกับการสร้างเกมเกมนี้ หรือก่อนที่จะสร้างเกมนะครับว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง กติกาในการเล่นอย่างคร่าวๆนะครับ เกมนี้อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าผมขออนุญาตตั้งชื่อว่าเกมสัตว์สายซิ่งวิ่งตะลุยป่านะครับ Animal Race แต่เน้นย้ำว่าคุณครูจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ แต่ชื่อกลางๆภาษาอังกฤษคือ Animal Race นะครับ แต่ภาษาอังกฤษคุณครูสามารถไปออกแบบไปสร้างสรรค์ชื่อเองได้เลย หรือว่าถ้าเกิดยังไม่อยากตั้งก็อาจจะใช้ชื่อนี้ก็ได้นะครับ มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คุณครูจะต้องเตรียมข้อคำถามและคำตอบสำหรับช่องตารางแต่ละช่องจำนวน 45 ข้อคำถามและ 45 คำตอบ แต่อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดเรามีเวลาสอน 1 ชั่วโมง เราอาจจะมีสัก 10 ข้อ 15 ข้อ 20 ข้อก็ได้ ง่ายบ้าง ปานกลางบ้าง ยากๆบ้าง ผสมผสานกันเพื่อความเหมาะสมและความท้าทายในการเล่นเกมของนักเรียนนะครับ แน่นอนครับอย่างที่บอกไปแล้วว่าถ้าเกิดอยากรวดเร็วและไวเนี่ยควรจะมีทั้งคำถามคำตอบไว้ เพราะว่าเราจะต้องนำคำถามคำตอบเนี่ยไปลงในตัวเกมนะครับ ข้อที่2ครับเตรียมเงื่อนไขของเกมเพิ่มเติมนะครับ เช่นเดินหน้าถอยหลังไปยังช่อง หยุดเล่น1รอบ ได้ทอยเต๋าซ้ำกลับไปจุดเริ่มต้น ได้ขนมได้รางวัลนะครับ และอื่นๆอีกมากมายที่เป็นเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับ ข้อที่3ครับถ้าเกิดข้อไหนนะครับหรือว่าเกมนี้ต้องการให้มีรูปภาพมีวิดีโอประกอบก็เตรียมลิงก์ของรูปภาพไว้ เพราะการมีวิดีโอการมีรูปภาพนะครับหลักๆแล้วก็คือรูปภาพนั่นแหละ จะช่วยทำให้เกมสนุกสนานมากขึ้นด้วยนะครับข้อที่4นะครับถ้าเกิดอยากให้เกมนี้สนุกขึ้นก็อาจจะหาเพลงประกอบเปิดคลอเบาๆนะครับเพื่อสร้างบรรยากาศที่สนุกสนานเปิดใน YouTube แล้วยุบเอาไว้ก็ได้นะครับหรือจะเปิดโดยใช้โทรศัพท์มือถือแล้วส่งไปที่ลำโพงบลูทูธเพื่อแยกกันอะไรยังไงก็ได้คุณครูลองออกแบบดูนะครับ ต่อไปครับข้อที่5นะครับก็คือเตรียมกระดานไว้บอร์ดเล็กปากกาเขียนแล้วก็แปรงลบเอาไว้สำหรับใช้เล่นเกมนะครับถ้าไม่มีก็อาจจะเป็นกระดาษ A4 ธรรมดานะครับหรือการ์ดเคสก็ได้อันนี้ก็ลองออกแบบดูนะครับ ข้อที่6นะครับเตรียมกระดิ่งไว้กดนะครับเมื่อหมดเวลาในแต่ละข้อก็ได้เพราะนะครับตอนที่ คุณครูให้เด็กตอบคำถามหรือว่าคิดนะครับที่จะเขียนคำตอบลงไปเนี่ยอาจจะต้องกำหนดช่วงเวลาหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้กำหนดช่วงเวลาเนี่ยระยะเวลาในการเล่นเกมอาจจะยืดเยื้อได้นะครับข้อที่7ครับเตรียมชุดพิธีกรจัดใหญ่จัดเต็มอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับเพื่อเพิ่มความสนุกสนานเพิ่มสีสันของเกมและสุดท้ายครับเตรียมของรางวัลเล็กๆน้อยๆซึ่งจะมีหรือไม่มีก็ได้แต่ถ้าเกิดมีก็จะเป็นกำลังใจเป็นการเสริมแรงด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มคะแนนในคลาสโดโจคลาส1 2 3 ขนมลูกอมช็อกโกแลตนะครับอะไรต่างๆนานาคุณครูก็ลองจัดเตรียมดูนะครับเพราะว่าการเล่นเกมนี้น่าจะต้องอาศัยเวลาพอสมควรนะครับก็เป็นการเล่นไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยก็ได้อาจจะทั้งคาบเลยก็ได้30 นาทีก็ได้ลองดูนะครับ ต่อไปพูดถึงส่วนประกอบของเกมนะครับส่วนประกอบของเกมก็จะมีอยู่6ส่วนหลักๆด้วยกันนะครับเริ่มต้นจากส่วนที่1เลยก็คือตัวเดินหรือโทเค็นนะครับจะอยู่หมายเลข1ตรงนี้จะมีทั้งหมด4แบบ4ทีมนะครับเป็นรูปน้องแมวนะครับผมมองไม่ชัดนะน้องแมวน้องหมูน้องหมาแล้วก็น้องเป็ดนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด4ทีม4แบบด้วยกันอันที่2นะครับเป็นปุ่มทอยลูกเต๋าตรงนี้นะครับ อันที่3ครับพื้นที่ในการเล่นก็คือตรงนี้ทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมด61ช่องนะครับ ข้อที่4ครับรูปดาวนะครับก็คือการเซอร์ไพรส์เช่นคะแนนลูกอมรางวัลการเสริมแรงต่างๆนะครับ ข้อที่ 5 นะครับ ส่วนประกอบที่ 5 ก็คือที่เห็นเป็นคูณ 2 คูณ 3 ตรงนี้นะครับ ก็คือมาตกช่องนี้ก็เพิ่มเติมไปได้ เช่นทอยลูกเต๋ามาตกช่องนี้ได้ 3 ก็เดินต่อไปอีก 3 นะครับ ในลักษณะแบบนี้ ข้อที่ 6 ครับ หมายเลข 6 ก็คืออันตรายนะครับ ตรงนี้อาจจะเพิ่มเติมจุดก็ได้อย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยก็คือ หยุดเดินก็ได้หรือจะกลับไปจุดเริ่มต้นก็ได้ ขึ้นอยู่กับความโหดหินที่คุณครูจะกำหนดนะครับ และเหนือสิ่งอื่นใดทั้งปวงครับ ทั้งหมดนี้สามารถเพิ่มลบได้ตามความเหมาะสมตามระยะเวลาที่คุณครูใช้เล่นเกมเลยนะครับ กติกานะครับ และวิธีการเล่นก็มีง่ายๆ ดังต่อไปนี้นะครับ ขออนุญาตเปิดในครั้งเดียวเลยก็ได้นะครับ นี่เลยนะครับ ข้อที่ 1 เลยนะครับ แบ่งกลุ่มออกเป็น 4 กลุ่ม คละผู้เรียนหรือไม่คละก็ได้ ข้อที่2นะครับ แจกอุปกรณ์ในการเล่นกระดานไว้บอร์ดเล็ก A4 การ์ดเคสปากกาเขียนแปรงลบให้แต่ละกลุ่มนะครับ หาทีมแรกที่มีสิทธิ์ได้ทอยลูกเต๋าก่อนด้วยวิธีการสุ่มต่างๆ หรือจะเป่ายิงชุบก็ได้ ข้อที่4นะครับ ก็คือทีมที่มีสิทธิ์เล่นก่อนจะทอยลูกเต๋านะครับ เมื่อทอยลูกเต๋าเสร็จแล้วก็ให้เดินตามจำนวนที่ทอยได้ ข้อที่5ครับ ถ้าเจอคำถามก็ให้ตอบ ตอบถูกจะได้เล่นในรอบต่อไปนะครับ แต่ถ้าตอบผิดจะต้องหยุดเดิน1รอบ ตรงนี้คุณครูสามารถออกแบบเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าเจอเงื่อนไขอื่นๆนะครับ หรือเงื่อนไขที่ให้ทำตาม เช่นเดินไป3ช่อง เดินคูณ2คูณ3หยุดเดิน นะครับ หรืออะไรก็ตามเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ก็จะต้องทำตามแบบนั้น ทำตามเงื่อนไข และสุดท้ายข้อที่6นะครับ เล่นจนกว่าจะได้ผู้ชนะหรือถึงเส้นชัย หรือถ้าเกิดคุณครูกำหนดเวลาให้เล่นนะครับ เช่นให้เล่น 30 นาที แล้วยังไม่ถึงเส้นชัยก็ลองดูนะครับว่า นักเรียนนะครับ ทีมไหนหรือกลุ่มไหนที่เดินไปได้ไกลกว่ากันก็จะเป็น The Winner นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปเรียนรู้การสร้างแบบละเอียดเลย แล้วก็ทดลองเล่นด้วย คลิปนี้ค่อนข้างจะยาวเกินไปแล้วก็ต้องขออนุญาตตัดแบ่งคลิปนะครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ส่งต่อคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วย และที่สำคัญอย่าลืมมาเรียนรู้กันต่อในคลิปหน้า ลงมือสร้างและเตรียมนำไปใช้ในเทอมต่อไปด้วยนะครับ ก่อนจะไปคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ ในการผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไป เดี๋ยวติดตามกันต่อที่คลิปหน้า ขอบคุณมาก สวีดัส สวัสดีครับ